สวัสดีครับ ผมบุ๊กนายณัฐวัฒน์วงศ์ปฏิมาชัยครับ พิธีกรรับเชิญประจำ CMRU inBox ประจำสัปดาห์นี้ครับ และแน่นอนนะครับว่าทุกครั้งที่เรากลับมาพบกับ CMRU inBox นะครับ เราจะมีเรื่องเด็ด ๆ ที่พร้อมเปิดกล่องออกมานำเสนอให้ชมกันแบบเต็มอิ่มครบทุกรสชาติเกาะติดทุกอารมณ์เต็มทุกกระแสครับ ซึ่งในวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปทำการรู้จักกับ ทองกวาวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ นี่ไม่ใช่มนรักลูกทุ่งนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าพี่คราวหายไปไหน ทองกวาวที่ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักในวันนี้นะครับคือวงดนตรีจากรั้วดำเหลืองราชภัฏเชียงใหม่ของเรานี่เองนะครับ ซึ่งฝีไม้ลายมือในการเล่นดนตรีของพวกเขา บอกได้เลยนะครับว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับ เพราะว่าเขาเหล่านี้นะครับได้โชว์ฝีมือในการประกวดเพียวลิคุยูมิวสิคอลตอน music เพียวๆครับผมจนสามารถฝ่าฟันเข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นหนึ่งใน แปด วงตัวแทนของภาคเหนือที่จะเข้าไปชิงแชมป์ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ฟังแค่นี้เชื่อว่าหลายคนคงอยากรู้จักพวกเขากันแล้วนะครับ งั้นเราไปรู้จักกับวงทองกวาวพร้อมๆกันเลยครับผม
บีบหลังมือ น้ำก็ซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าจะคิดว่าเธอคงผ่อนคลาย หยุดฟังก่อนอาจจะจำไม่ได้ มันคงเป็นสมัยที่ฉันตั้งใจ ให้เธอ
สวัสดีค่ะ พวกเราวงทองกวาว สำหรับแรงบันดาลใจที่ทำให้วงทองกวาวมาถึงจุดนี้ได้นะคะ พวกเราก็อาศัยทั้งประสบการณ์ฝีมือ แล้วก็กำลังใจล้วนๆค่ะ ทุกอย่างเป็นเพราะมิตรภาพทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับก็ผมคิดถึงอะไรที่มันเป็นภาคเหนือไว้ก่อนครับผมเพราะว่าพวกเราก็อยู่เชียงใหม่กันด้วยนะครับ ก็คิดถึงดอกดอกไม้ประจำภาคเหนือก็คงน่าจะเป็นทองกวาวครับดอกทองกวาวครับผม
ดนตรีให้ความสุขครับ ให้ทุกอย่างกับชีวิตผมครับ
ครับผมก็ดนตรีก็ทำให้เราได้มาเจอกับเพื่อนๆเนี่ยครับแต่ละคนก็มาจากต่างที่ครับก็ทำให้เราได้มีประสบการณ์ทางด้านดนตรีมีมิตรภาพเกิดขึ้นครับผม
ก็ดนตรีก็ สร้างความเหนียวแน่นของความเป็นเพื่อนให้กับเราครับ ให้เราได้ ทำอะไรด้วยกัน ช่วยกันคิดค้นสิ่งต่างๆสำหรับเกี่ยวกับดนตรีครับ
ครับก็ ดนตรีให้ความเป็นอิสระครับผมเวลาจะถ่ายทอดความรู้สึกอะไรนะครับ ทุกข์จะว่าไม่ว่าจะทุกข์จะสุขก็ถ่ายทอดทางดนตรีได้ครับผม
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ ดนตรีให้ประสบการณ์ชีวิต ประสบการณ์ทางด้านดนตรีความรู้ทุกๆอย่าง จนทำให้มาเป็นวงทองกวาวค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ พวกเราวงทองกวาวขอฝากผลงานเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เราได้ปล่อยไปหรือเป็นเพลงบทเพลงที่เราได้เล่นสำหรับประกวดนะคะ ยังไงก็มีผลงานบน YouTube เอ่ยอะไรเอ่ยยังไงอยากให้ทุกคนได้รับชมติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วย สุดท้ายนี้ขอฝากแฟนเพจเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช ทองกวาว ดอท แบน นะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
สำหรับตอนแรกเลยนะครับ เราก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะครับ ก็จะ มีในช่อง search นะครับ ให้ search คำว่า พี ยู เอ็ม ซี หก ครับ และขอเน้นอีกครั้งนะครับ พี ยู เอ็ม ซี หก นะครับ ก็จะมีเพจของเราขึ้นมานะครับว่า พี ยู เอ็ม ซี หก ม.ราชภัฏเชียงใหม่นะครับ น่าแล้วพอเราคลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นหน้าตาสุดหล่อของพวกเรานะครับ อืมหน้าตาดีกันทุกคนนะ นี่ นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ อย่าลืมไปกดชอบนะครับ ไปกดชอบแล้วก็จะมี แชร์ลิงก์ของพวกเราขึ้นมานะครับ ให้ไปแชร์กันให้มากที่สุดนะครับ เพื่อเป็นชื่อเสียงของม.ราชภัฏเชียงใหม่ของเรานะครับ ทุกครั้งที่คุณแชร์นะครับม.ราชภัฏเชียงใหม่ของเราก็จะสร้างชื่อเสียงระดับประเทศ ให้เป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะครับ และนี่คือกลุ่มคนรุ่นใหม่ครับที่ใช้พลังความสามารถทางด้านดนตรีที่มีอยู่ออกมาแสดงศักยภาพได้อย่างน่าชื่นชม ถือเป็นแบบอย่างที่ดีของวัยรุ่นสมัยนี้จริงๆครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับพวกเราชาวราชภัฏเชียงใหม่นะครับมีพี่บอกพี่ มีเพื่อนบอกเพื่อน มีน้องบอกน้องครับช่วยกันเป็นกำลังใจให้วงทองกวาวในฐานะตัวแทนของมหาวิทยาลัย ให้ได้ก้าวไปถึงฝั่งฝันครับ สำหรับวันนี้นะครับ CMRU inBox นะครับหมดเวลาลงแล้ว แต่เรื่องดีๆในกล่องใบนี้ไม่มีวันหมดแน่นอนครับ ในครั้งหน้านะครับ CMRU inBox จะเปิดกล่องมาเจอเรื่องไหน และจะมีอะไรมาให้ชมกันอีก ติดตามชมกันได้ในทาง CMRU ที วี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ